ดีใจที่สุดแล้วครับผมไม่คิดไม่ฝันครับว่าจะได้รางวัลนี้ครับเพราะว่าเราก็พยายามรังสรรค์อาหารอย่างเต็มที่นะครับวันนี้ก็ที่ทำมาก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับเรื่องของอาหารเกี่ยวกับสุขภาพของโรงเรียนเราครับ
สำหรับการรังสรรค์เมนูพิซซ่าไข่นี้นะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นของเราอะค่ะอยู่ที่โรงเรียนเรามีไก่ไข่ แล้วก็เรามีไข่ไก่ที่ออกทุกวัน ดังนั้นเราเอาไข่ไก่ที่ได้จากฟาร์มโรงเรียนเรานี่แหละค่ะมาคิดมาเริ่มทำเป็นเมนู ทีนี้เราประกวดเมนูต่างๆ เกี่ยวกับไข่เยอะแยะมากมายค่ะ แต่สิ่งที่ชนะไม่ว่าจะเป็นคะแนนจากคณะกรรมการ หรือจากเด็กๆทุกคนนั่นก็คือเมนูพิซซ่าไข่เจียวนั่นเองค่ะ วันนี้เรามีความเพิ่มให้พิซซ่าของเรามีความเป็นเอกลักษณ์ของอีสานเป็นขอนแก่นมากขึ้นนั่นก็คือได้แก่ หน้าลาบแซบของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าลาบเป็นอาหารที่แบบคนอีสานหรือคนทั่วไปค่ะ ที่ชอบรสชาติจัดจ้านของลาบเนี่ยค่ะ เราก็เลยเอามา mix and match เข้าไปในหน้าพิซซ่า แล้วก็ที่สำคัญเรามีไข่แทนแป้ง ซึ่งไม่ว่าใครที่ได้กินพิซซ่าของเราก็จะได้รับสารอาหารคุณประโยชน์โภชนาการเต็มที่เลยค่ะ จากเมนูพิซซ่าไข่เจียวหน้าลาบแซบนี้ค่ะ
แล้ว feedback จากเด็กๆที่ได้ชิมเมนูนี้ละกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณครูเดี๋ยว
ค่ะ
การพูดเลยเป็นยังไงกินแล้วรู้สึกเป็นไง
ได้กินแล้วรู้สึกยังไง
อร่อยมากครับ
อร่อยมากได้ประโยชน์กับสุขภาพด้วยไหมครับผม
ได้ครับ
อ่า
เมนูของโรงเรียนบ้านโนนม่วงนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเสนอท่านผอนะคะ เพื่อให้เป็นเมนูอาหารกลางวันของโรงเรียนค่ะ แล้วเราจะต่อยอดนะคะ แนะนำชุมชนด้วย ให้เด็กสามารถเอาเมนูนี้เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ญาติๆแล้วก็ชุมชนบ้านโนนม่วง รวมถึงเพื่อนๆในจังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเราก็มี Facebook มีเว็บไซต์ในการแนะนำโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวเราจะแนะนำเมนูนี้ แล้วก็พร้อมกับให้สูตรเลยค่ะ แจกสูตรทุกท่านเลยค่ะ